ไหนต่อมึงโดดไปทางไหนวะ เดี๋ยวนะ
วันนี้พี่ต่อเป็นตัวอะไร
ข้างๆอ่ะถังข้างๆอะ
วันนี้พี่ต่อเป็นแม่ชีเหมือนเดิมค่ะ
<laughs> อย่างชอบคอมเมนต์แบบนี้เลย ข้างๆไหนวะไอ้ต่อ
ไปไหนแล้ววะพี่ต่อ
ถังข้างๆไงมันจะได้ไม่นี้มันจะได้ไม่กิ้ง
ไม่มี
จับดิจับแล้วก็
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจละ
เออ
ขึ้นไป
เข้าใจละ
เออแล้วกระโดดขึ้นมาตรงนี้
มึงต้องอธิบายเขาว่าไม่กิ้งเฮียอะไร <laughs> ฝั่งข้างๆไม่กิ้งไอ้เชี่ย
มันไม่มีใครจับไงมันก็ขึ้น
ไม่มี เพนกวินดึงอยู่เมื่อกี้นี้
อันนี้นี่นะ
ทุกคนเราขอโทษนะบางทีเราหลุดคำหยาบ
ซึ่งก็เป็นปกติของเรา
ใช่
ใช่เออ
ปกติของมันเอาขึ้นไป
เตยจับนะ เธอเตยอย่าเรียกเราว่ามันสิเรียกเราว่าเธอ
มึงขึ้นตรงนู้นหัวมึงก็ติดคานดิ
ใจเย็นได้ปะล่ะ
โอ้ my god
ใจเย็นได้ปะล่ะ
โอ้ my god นะ
เพื่อนสาว
มึงเอาท่อมาด้วยดิ
โอ้โหพี่อ่ะ
เอาท่อมายื่นให้ด้วยเดี๋ยวข้างบนอ่ะเอาท่อมายื่นให้ดิ
มึงจะบ้าเหรอเอาท่อไปยื่นได้ยังไงมันจะมึง
มันต้องเอาท่อมา
ตอนนี้เฟีย
เอาไอ้เนี่ยมาก่อนเอาไอ้
ทำไม stream มึงยังอยู่ด่านโน้นอยู่เลยวะเพื่อน
เอาอะไร
ไม่มันเป็นที่เน็ตของแต่ละคนไม่เท่ากันหรือเปล่าเตยมึง
เอาเหรอ เน็ตกูแย่มากเลยนะ
เนี่ยเอาท่อยื่นมาข้างบนให้หน่อย
อ๋อกูไม่ได้กดไลฟ์ไว้
ไม่ได้กดสดใช่ไหม
ไม่งั้นเปิดประตูไม่ได้
มึงขึ้นต้องนานแล้วนะมึงขึ้นนานมากเลยนะมึงไม่ได้อีกเหรอเนี่ย
กูต้อง <laughs> กูต้องรีบขึ้นก่อนแล้วกูจะให้เตยหยิบท่อมึงสั่งเตยไอ้ต่อสั่งเตยเร็ว เตยหยิบท่อมาด้วยเร็วเตยหยิบท่อนั่นมา
ไม่งั้นมันเปิดประตูไม่ได้
โอ้โห
ถึงปะมันต้องมีคนอยู่ตรงนั้นเอ้า
ถึง
ได้อยู่
อยากได้ไอจีพี่นามิกับพี่เตยงะพิมพ์ไว้ได้มะ
ถึงนะ โอ๊ยโอ๊ย ได้ปะ จับได้ยัง
ได้เลยค่ะ
จับอยู่ปะ
ถ้าพี่จำไอจีตัวเองได้
ปล่อยแล้วนะ อ่ะขึ้นไป
วิชอเธอจับแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะจับตูดเธอนะเธออย่าลงไปกับท่อสิมา มาเร็ว มาเร็ว มึงมันได้จริงเหรอวะเตยรีบขึ้นมาดึงท่ออีกที
จริง
อ๋อกูจับพื้นไว้มือหนึ่ง
โอเค เทเวอร์
กูต้องส่งแล้วกูยังต้องขึ้นไปดึงให้เหรอคะจริง แม่อิงจากความเป็นจริงในชีวิตอะคนคนหนึ่งมันจะสามารถทั้งยื่นทั้งจับได้ไหม
มันดีเลยเหรอครับทุกคนตอนนี้อยู่ด่านไหนกันอะ
มึง
เราต้องไปเปิดประตูนู้นเอาท่อนู้นมา
ชุดเขียวเหมือนกุมารทองเลยทุกคนน้องคือเดกุนะเฮ้ยเหมือนจริงว่ะ เมืองอีเอกเหมือนกุมารทอง เอกหันหลังดิ
พี่นามีชอบแกล้งเพื่อน
เอกหันหลัง
น้องหมาหายไปไหนน้องหมาไม่มาค่ะหลายวันละ
ไม่โคตรเหมือน
เฮ้ยไปไหน
ไม่เราต้องทำอะไรนะไอต่อ
เอาท่อข้างบนนั้นน่ะลงมาใส่ตรงนู้น
แล้วเราจะไปเอาท่อนั้น
เห็นปะ
มาโอเค
ยังไงอะ
เนี่ยปัญหาอยู่ตรงนี้
นั่น โอเค
ไม่ใช่วันนั้นไงวันนั้นน่ะวันนั้นเราทำแล้วไงเราเคยทำแล้ว
กูไม่ได้ทำอ่ะกูจำไม่ได้แล้วมึงไปเข็นถังมึงเป็นเรื่องเหรอ เตยมึงเป็นเนาะ
เอาถังประกันไม่ให้อันนี้เอาถังลงไปใช่ปะแล้วกันไม่ให้มันไอ้นี่
คือ คือเมื่อกี้ ถังมันอยู่ข้างบนอะแล้วใครเอามันลงมาข้างล่าง
อ่ะมึงลองกิ้งถังดิ
เดี๋ยวรอมันสปอนก่อน
ลองปรับความคมชัดได้ค่ะ
เออ
มันต้องกิ้งลงตรงนู้นใช่ไหม
ปึ๊บ ใช่ใช่เนี่ย
แล้วกันโอเค
มาร์คมาอีกแล้วเหรอ
อ่ะจับไว้จับไว้ไปจับไว้นะ
ไม่เราไปลงฝั่งนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เตย ใช่ค่ะเตยเป็นติ่ง
ฝั่งทางเนี้ยทางลาดเนี้ย
ทางลาด
ไม่ใช่ มันไปไม่ถึงไงถ้ามึงไม่จับมันไว้อะมึงต้องเออนะพอมันลงไปปุ๊บจ้ะมึงก็จับมันไว้ก่อนก็ดึง
มึงดูกัปตันเขาหล่อมากอ๋อจำได้ละจำได้ละเตยกูจำได้ละ
น่ะเห็นอ่ะ เอออุ๊ยอ่ะ ตก
กูจำสิ่งที่เตยเคยจับได้โอเคมา
กูก็งงว่ามึงจำไม่ได้ได้ไงนะเมื่อเราทำอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยมุมมองมันไม่เหมือนกัน กวินกวินปล่อยเมาส์ขวานิดนึงนะกวิน มึงบอกกวินปล่อยมือขวาหน่อยดิ
วิ่งฝ่ามือขวาหน่อย
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ความสัมพันธ์อะไรวะน่ะ
เป็นเตยไปได้ชอบจับพื้น เตยไปดึงไปจก
มึงก็มาช่วยเขาจับถังแทนที่มึงไปจับหางเขาอยู่
ไม่กู
โอ้ my god
ไม่มั่นใจไงว่าถ้าเกิดกูไปจับแล้วว่ามันจะหลุดไหม เออกูมีความคิดเป็นของตัวเอง
เอาอันนั้นมาเอา
เอาอะไร
อันนั้นมาเลยไอ้นั่นอะสะพานนั้นอะ
อะไร สะพานเนาะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทุกคนทุกคนต้องอยู่เงียบๆก่อนนะตอนนี้ขอใช้สมาธิ
อ๋อใช่มันต้องไปอย่างนี้นี่
โอเคทุกคนตอน
ใช่มันต้องไปฝั่งนู้น
อ้าว
ไม่มันต้องมาอย่างนี้
อ้าวแล้วให้มาทำไมใครนำมาฝั่งนี้ใช่มันต้องไปฝั่งอีต่ออะ
เอา
นี่ไงโหโดดไม่เป็นเรื่องเลยเตยโอ้ย
เฮ้ยช่วยหน่อยดิ
เฮ้ย
<laughs> อ่า
มึงห้ามพูดว่ากูเป็นภาระอีกนะทั้งเกมอะ
ใช่มึงเป็น the แบกอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
number one อ่ะอ่ะแน่
<chuckles>
เฮ้ย
มึงตั้งใจ
ยังไม่ทันไอ้นี่เลย
มึง
ยังไม่ทันจับเลยปล่อยแล้วโอ้ คนคนนี้ อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไมกูอยู่ใต้นี้วะเนี่ย
เตยกะโหลกปะ
เตยกะโหลก number one
เรารักเตยนะขนลุกแม่
ขนลุก
เออคุณดีมคุณดีมอย่าพูด
กู กูชอบความที่เข้ามาถึงแล้วเขาก็ไม่ช่วยกูดึงไม้เขาไปยืมจากกำแพงไว้ทำไมวะ
เดี๋ยวล่วง
ไม่เขาไอ้นี่ไง
มันดึงหมดเลยเนี่ย3อัน
เขาอ่านเม้นต์ไงเขาเป็นสตรีมเมอร์อะ
เฮ้ยกูจะไป หนาวอ่ะหนาว
หนาว <laughs> หนาวเฮียอะไรร้อนชิบหาย
มีโยเร็ว
ทำไมอะคะ
โยโย
มามีเร็วเอา
โย
เลิกโยะมาเอาท่อกู
อึบอึบอึบเฮ้ย เออไปไป เอวเอว เพิ่ง
มึงเหลือกลาง
เห็นนามิมีขาหลัง
มึงเตยเขย่า
ใช่ค่ะคุณดีมันคือชุดน่ารักมากเลยนะ น่ารักเวอร์
ทุกคนพอใจแล้วนะให้พี่ฮานามิ1%โอเคไปเขาเก็บกุ้งไปแล้วมึงอะ
แล้วจะไปไงวะ
เฮ้ยเราก็
มึงไปยืนอยู่บนนู้นปะไปยืนอยู่บนได้ปะกลับไปยืนอยู่บนได้เลย
ให้ เฮ้ยเดี๋ยวกูถือเองมึงไว้ใจกูเดี๋ยวกู
มานี่เนี่ยมานี่มาเนี่ยมาเนี่ย
เอ้ยเตยอยู่เตยอยู่ไม่เป็นไรเตยอยู่เตยอยู่
ถือ มึงดูมึงมาดูมึงดูนี่ มึงโดดไป
ป่วยเอ้ย
เราถือท่อใช่ไหมแล้วเราก็กระโดดไปเลยเชื่อกูดิ
อย่างชอบเลยจ้ะ อย่างชอบเลยครับผม
พี่นามิลูกครึ่งอะไรคะ พี่เป็นคนไทยแท้100%นะถึง
ครึ่งคนค่ะ
เป็นไทยแท้ที่อ่านไทยไม่ถูกเขียนไทยไม่ถูกพูดไทยไม่ถูก
ทุก ทุกคน คือเราเป็นคนที่
ไอ้เหี้ย
สื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่องอะไม่ว่าจะพูดอ่านเขียนหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นคนที่ เรียงคำไม่ค่อยถูกอะ ไม่รู้
เราออกไงวะ
นั้นมึง
ทำไมเรามีเตยเป็นล่ามให้
วันนั้นมึงพูดว่าอะไรนะ ไอ้นั่นอะอะไรนะ
ถึงปะเตยถึงปะถึงปะ
อะไร
ถึง
เฮ้ยโอเค
<laughs> เกือบ
กัปตันทำได้ กัปตันทำได้ใครๆก็ทำได้
มึงไม่ให้เครดิตกูที่ข้ามไปยกมามั่งวะ
ยกเว้นเราสองคน
มึงไปด้วยเหรอกูไม่เห็นจริงป่ะเตยจริงเหรอ
เตยมันตามหลังเราไปตอนเราร่วงอ่ะ
ไม่มันบอกมันขึ้นไปยกอีกรอบไม่ใช่เหรออ๋อ
เออเป็นคนไปยกมา
อ๋
เออ
เออ
อ
ไม่ให้เครดิตกูเลยเฮีย
ทุกคน
งงมาก
ขอโทษ
งง
ขอโทษ
บางทีก็สงสารเตยนะ
พี่ยังมีลองพูดภาษาอังกฤษโอ้ยภาษาอังกฤษยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย
เออ เอก มีแค่มือเท่านั้นแหละ ตบไม่มาเหรอคะตบไม่มาค่ะ ร้องเพลงซูเปอร์แมนให้ฟังหน่อยครับ ที่ร้องเพลงนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งไปค่ะ คำพี่
เตยมีคนขอตลอดเลย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งโว้ย
ทำยังไงเตยอธิบายหน่อยสิคะพี่เตยคุณพี่เตยคะ
อะไรทำอะไร
บอกหน่อยว่าทำยังไง
ทำอะไรอ่ะ
เนี่ย เอาถังไปไหนอะ
กูจะรู้ไหมล่ะ
เอ้า
กูก็รอดูเขาอยู่เนี่ย
ทำไมโดดไม่ขึ้นอ่ะทำไมโดดไม่ขึ้นอ่ะสูงเหรอ
มึง เอ้า มึง
ใส่เลย
นี่ไงอ่ะมึงโดดจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจับมาให้อ่ะ
ไม่รู้ ความสัมพันธ์ให้เพื่อนแบก
มันต้อง จับไปจับไป
พี่ฮามิน่ารักกว่านามิอีกโอเคค่ะ
จับอยู่
แป๊บนึงขอใหม่
ชื่อที่ทุกคนตั้งให้ก็น่ารักหมดละค่ะ
เอาแล้วทำไมมันไอ้นี่
สงสารพี่เตย
อี
ไปมา ไอ้แค่ก็ยืนกันอยู่ต้องเยอะก็ไม่ช่วยกูจับถังกันเลยเนาะ
อีดีนี่
กูงง
นามิขึ้นไปดินามิเอายกมือขึ้นไปอีกคันหนึ่ง
และอีนั่นก็ แล้วมันก็เป็นภาระอยู่ตรงนั้นอะโอ้ย
ไม
เหนื่อย
่
พี่เอกขึ้นได้แล้วไงเอา
หล่นแล้วนี่ไง
ไม่ ทันขาดคำ
มึงอย่าคาดหวังกับอีเอกเลยกะโหลก
นี่ก็เปิดให้ลุงข้างบ้านดูตอนกินข้าว
เธออย่าดิสเครดิตแบบนี้ดิไม่ดีนะ
เขาไม่ถนัดกับเกมแบบนี้จริงๆนะ
ตอนนี้เข้า ICU
เตยก็
ใคร นามิเหรอ
ไม่ใช่อีเอก
อ๋อคิดว่า
อ๋อมันต้องขึ้นทางนู้นนี่หวะ มันต้องขึ้นทางนู้น
นามิไม่เคยถนัดกับเหี้ยอะไรอยู่แล้ว
มึง
ห่วยนะมึงไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้น
กูมึงไม่กูไม่รู้ได้ไงเอาอะไรปะเอาอันนี้เหรอ
อะไร
เอาอะไรอะให้ขึ้นมาทำไมอะ
ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นไปดู
อ๋อมันต้องไปทางนู้นนู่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 น
กำลังขึ้น เออ
เคเค
เอ้ย มึงกูไปไม่ได้ละ
เตยหน้าเตยตลกอะ
แอบมาจากไลฟ์พี่นามิ
<laughs>
นามิ
ไหล
ฮะ อะไร
ลงมาดึงกูออกหน่อยดิ
ไม่เอาบอกให้เตยแวะดึงดิ
มันได้ไหมเนี่ย กูจับถังอยู
นามิเปลี่ยน่ชื่อเธอเป็นฮานิฮาไม่ไหวฮานิ มึงว่าฮานิน่ารักอะฮานิ
มึงมาจับถังก่อนมาจับมึงไปแล้วขึ้นไปอยู่ทำเหี้ยอะไรบนนั้นมึงขึ้นไปอยู่ทำไมบนนั้น
ก็กูขึ้นมาได้แล้วอะ
แล้วเพื่อนไปไม่ได้
ไปไปไปเดี๋ยวกูจับทางให้เตยไป
มึงไปใช้เพนกวินดิเพนกวินอู้น่ะเห็นเปล่าเตย
เอก เอกกูฝากเดินไปตบหัวนามิที่โต๊ะหน่อยเหี้ยเลย โมโหว่ะ
ไม่อีต่อให้กูขึ้นมามึงดูอีต่อดิ
กูเดี๋ยวกูจะ AFK แล้วกูจะขับรถไปหาบ่อนตบ เออ
คุณทุกคนเห็นซานต้าตาหวานปะเตยโชว์หน้าก่อนดิ ทุกคนยังไม่เห็นหน้ามึงจากไอ้นี่กูเห็นปะเตยวาดหน้าเองนะทุกคน แล้วเขาเขียนด้วยนะซานต้าเขาเขียนเองด้วยนะ สุดยอดกระดุมเขาก็วาดเองใช่ปะน่ะ เตยวาดเองทั้งชุดเลยเหรอ
วาดเอง ใช่
เฮ้ยโคตรเก่งอ่ะ
ยกเว้นหมวก อ้าว
เก่งมากเตยเก่งมาก
เอกขึ้นไปเลยเดี๋ยวกูจับให้
สุดท้ายมันก็ไปจับถังเมื่อไหร่อีต่อเขาจะขึ้นมาวะ ทุกคนอยากดูใช่ไหมอะเรามองมุมมองนี้ให้นะ
ก็ติดรูอีกอะ
มุมมองของชาวแก๊ง ทุกคนต้องมาถังนี้นะเนี่ย รู้เปล่า
เหมือนเล่นสี่อ่ะไอ้เหี้ย
เออ
อ่านเม้นต์ดีกว่า
เล่นห้าเหมือนเล่นสี่
เตยเปิดให้หน่อย
คุมเตยตาเยิ้ม
เปิดไหนอ่ะ
เปิดอันนั้นแหละกูบอกไม่ได้กูติด
มุมมองคนอ้วกค่ะ
ได้ปะได้ปะได้ปะเออแล้วก็โดดไป
คุณดีมคะยังไงก็ต้องขึ้นมาข้างบนอยู่แล้วเราแค่ขึ้นมาดูลาดราวให้ทุกคนว่าทางข้างหน้าเป็นอย่างไร
เออได้ได้ได้ ได้อยู่ได้อยู่
ทุกคนเห็นท้องวัวเราปะ
อ่ะ โอเควัวเนาะ
วัววัว จะย้อนดูหลัง จะย้อนดูหลังไหมครับ ย้อนดูหลัง มึงย้อนหลังไม่มีย้อนจะดูย้อนหลัง <laughs> ย้อน มึงกูอ่านอะไรก็ไม่รู้ ย้อนดูหลัง แล้วมีการอ่านซ้ำ
กูเริ่มเชื่อแล้ว
ใคร
กูเริ่มเชื่อแล้ว
เตยทำไมมึงไม่สอนเพื่อนมึงวะ
ฮะ แล้วทำไมมึงไม่สอนแฟน
สอนไปก็เถียงอย่าไปสอนคนแบบเนี้ย
ย้อนดูหลังคืออะไร
แล้ว ทำไมมึงไม่สอนมันน่ะ มึงต้องให้ความรู้มันบ้างนะไอ้เหี้ย
มึงกูอ่านอะไรก็ไม่รู้
<chuckles> เหี้ยไปใช้คำกูแล้ว สอนไปก็เถียง
ลามทีครับ ขอโทษ
เหรอ
ตกแตก
เอาปะเอาท่อข้างบนปะ
เอาเดี๋ยวให้เตยเอาสามทางมาอีก <chuckles> เอาเอาข้างบนเอาแล้วมึงไม่เอาเองอ่ะใช้กูไป
เออ
<laughs>
แล้วก็ใช้กูด้วยอ่ะมาเอาสิ ได้ไงอ่ะมึงต้องขึ้นไม้นี้แล้วมึงก็มาเอานี่เอานี่
ไงอะ ขึ้นฝั่งนู้นเนาะ เฮ้ยมันขึ้นไปไม่ได้ต่อไม่สามารถไต่ย้อนสอนไปได้เด้อ
มันต้องขึ้นไม้อันนี้ไง
จอเอาเรียบร้อยล่วง
ไม่ได้เหมือนกัน อันนั้นก็ไม่ได้ เราดันไม้นี้มา
ไม่ใช่มะม่วง
เราต้องดัน
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับ
เราเอาถังไหม
เราต้องเอาถังไหมใช่หรือเปล่ามึง
ถังน่าจะ ใช่
เราตกข่าวอะไรหรอคะ วันนี้ไปฉีดวัคซีนตอนไม่เป็นไรค่ะตอนนี้แค่ปวดแขนกับตัวร้อนนิดหน่อย
รอวันที่โตะมา โตะนี่คาดเดาไม่ได้นะคะพวกเราไม่ได้รู้จักกับโตะเป็นการส่วนตัวด้วย
อีต่ออย่าทำแบบนั้นไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม อย่าทำอย่างนี้
กูว่าแหละ กัปตันโดดเลยโดดเลยกัปตัน
เข้าใจ ไหม ถ้าไม่รัก
เออถังมันขยับได้ป่าวะ
ไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร
เอ้ยมันไม่ได้จริงๆว่ะ
ได้นี่ไง มึงเอาไปไหน
เอาไปข้างล่างนั่นไง
ทำไมอ่ะไปทำไม
เอาไปขึ้นอันนั้นไงเอาท่อนั่นไง
ใช่เหรอ เตยต่อ
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยมันกอดได้แล้ว
นะครับ เออใช่ เตยอีต่อมึงวางถังตรงนี้หน่อยดิเนี่ย
ถังเขามีให้เอามาขึ้น
เนี่ย
เอ้ยมันตั้งได้แล้ว
เออเออตั้งถังตรงนี้หน่อย
เออยกงี้ล่ะเออแล้วแหละโอ้โหสุดยอดกรรมกรแห่งปี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ้าไม่มีกูนะ ก็คือไม่มีแหละไม่มีหรอก
ซานต้าน่ารักมากๆขอบคุณค่ะ
เร็วเร็วขยับถังอีกนิดนึงดิพวกมึงอ่ะ
มึงเองตกเองด้วย
จะถึงปะ
จะไม่สนใจที่พูดว่า
ห่วยเอ้ย เลยเตย
ทางนี้มันแต่พิมพ์ทุกช่องทางไม่ทัน
โอเค
ก็ถึงไหม
ข่าวสารอะไรเลยอะไรอะไรอะไร
ขอบคุณมากพวกกรรมกร
มึงจะให้ <chuckles> มึงจะยืนอยู่บนถังให้พวกกูยกถังไปอย่างเงี้ยนะ
ใช่
แล้วก็เดินขึ้นไปเลยไม่ต้องกระโดด
เออ
ใช่ใช่
ได้ปะไม่ได้
มาแล้วมาแล้วทุกคน
ขี้เกียจเกิน
ใครใครขี้เกียจ
มึงอะ
นารูโตะไม่มา
คุณเตยหลุดอี
ทำไงอะ
เหรอคะ
จีนนะคะ
นารูโตะไม่
คุณเตยโต
ต่อไหนอะ
มาค่ะ
อะไร
เอาแล้วนะทุกคนชิงช้าสวรรค์ จัดปะใคร ใครไปถึงยอดก่อนชนะเว้ย เตย donate ให้
เหรอ
กูลงกลับมา
กูด้วยนะ มีเพย์พาปะเนี่ยมึงอะ
ไม่มี
เตยมีดิเตยมีแต่
โอ้
True Money เตยสมัคร
ปึ๊บ
เออ
OnlyFans
ดอกมาม่ามี
อุ้ย ไซเอก เฮ้ยเตยต่อเตยต่อเตยต่อเร็วๆแม่งเอ้ยเตยเตยได้ปะเตยมันได้ปะวะแม่งเดี๋ยวเราขออีกที เพื่อความชัวร์มันต้องอยู่แถวนี้ปะวะแล้วแรงเหวี่ยง
ตัน กัปตัน
อ่ะนะเอียงตัวไว้ก่อนเอียงตัวไว้ก่อน
กัปตัน help
มันต้องอยู่ริมสุด
ปิ้วเฮ้ยกัปตันนายเป็นคนที่ขึ้นได้เหรอ
แล้วทำไมกูมาอยู่นี่
เฮ้ยไม่ได้อ่ะมือไม่สูงแล้วด้วย
กัปตัน help me help me okay that's right that's
ลงมาแล้วโดดใหม่
เตยเตยกลัว
right yeah thank you
กลัว
อ่ะมามามา
<laughs> ดูเพนกวินท่าโคตรสวยอะ เออเออ
ยกหัวได้ปะ
ยกได้แค่นี้แล้ว
จับยัง
ขึ้นกันได้ไป
ยังไม่ได้จับ อันนึงอย่าเพิ่ง
อยาก donate พี่นามิ
อึ๊บ
ทำไมอะเราจะได้ตังค์ก็ไม่ได้ตังค์เพราะเราทำไว้แต่
อีเอเดี๋ยว
PayPal
เดี๋ยวเอองั้นแหละเออไปดิเออไปดิ
เออ เออ เออ
อ้าวกูไม่ถึงเหรอ
เออเดี๋ยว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 
เออเออไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้ทางนี้อ่ะอีนี่
เออเก่งเก่งสุ
เออ
เออขอบคุณมาก
ให้เดาอย่าง
ไม่ให้ดาวกูให้ไปแล้วตั้ง 75ดาว
เอก เอกเอกยกเอกยกเอกยก
อะไรยกไป
เอ้ยเอา
ยกมึงใช่ป่ะเตย
ไม่ใช่โอ้ยเหี้ย
แล้วเราก็ต้องออกไปทางออกปะ
หมายถึงกระเป๋าตังค์
นู่นน่ะมันคือทางออกอะ
ยัง
เอายังเหรอ
ไม่มันต้องเอาอันนี้ก่อน
เฮ้ยกัปตัน
ไม่มันต้องมาทำท่อก่อนนี่เพราะเมื่อกี้ขึ้นไปเอาท่อข้างบน
เออ
อ๋อโอเค
มึงนี่มัน
ถูกแล้วเตยโอเค
มั่ววะ
เดี๋ยวนี้ออกก่อน
ใครมั่ว
อันนี้ออกปะ
นี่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 อืมเอาอันนั้นต่อนี่นี่นี่เอาเนี่ยนี่เออเ
แล้วก็ รู้แล้ว
เราคนใช้แรงงานเขาได้ทำ
อ้ยสุดยอด
เฮ้ยแขนเนาะ
เดี๋ยวกูเอาท่อฟาดเลย มึง
ฮะ
กัปตันรั่วใส่ท่อท่อหลุด
ใช่เหรอ
เราจะร้องไห้ตกเข่ามีใครจะสปอยไหม
เออ
อยาก donate อยาก
แล้วไปไหนอะ
donate เดี๋ยวพรุ่
อ๋อมันจะแรงกว่าเดิมใช่ไหม
งนี้พี่มาใหม่
ใช่ เนี่ยแล้วมันก็จะหลุดแล้วเราก็จะ
พร้อมกับการ donate
แล้วมันก็จะไปทุบอันตรงนู้นเอ้ยน่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
that's right
เสียงเราไปไหนกันเนี่ย
ต่อเหี้ยร่วงแล้วเนี่ยไอ้สัส
สุดยอด
เราไปไหนกันเนี่ย
แล้วเราอ่ะ
นี่จะถึงทางออกแล้วนะเนี่ย
อ๋อนี่ไงทางออกแล้วจบแล้วโหด่านนี้ง่ายๆว่ะ
เราขึ้นก่อน
รออยู่จ้า
อันนี้คืออะไร
อำเภออะไรอ่ะพี่
ทางออกเอา
เราอยู่อำเภออะไรอ่ะเตย
ไม่บอกหรอก
สัมภาร
นครปฐมอุ้ยมีคนนครปฐมเต็มเลย
มึงอย่าไปบอกที่อยู่เขาดิเหี้ยเขาเอาไข่เน่ามาปาบ้าน
ใครเอาไข่ทุกคนอย่าเอาไข่เน่ามาปาบ้านเรานะ